ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย สวัสดีครับเนมจากช่อง No Name นะครับวันนี้ใครกำลังจะซื้อรถมือสองนะครับไม่ต้องซื้อที่ผมก็ได้ดูดีๆนะครับวันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเป็นแฟนคลับ No Name นะซื้อรถ BMW e46 นะครับหรือซื้อรถมือสองมาจากที่อื่นนะเขาบอกว่าผมป้ายยาเขาไว้นะครับแต่รถผมหมด เอามาให้ผมดูแลนะครับเขาบอกเลยว่าคุณเนมเก็บเลยช่วยเช็คหน่อยครับว่าอาการเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวมาดูครับเขาซื้อเสร็จเขาขับมาหาเราเลยนะมาเช็คเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านจะได้รู้ว่าการซื้อรถมือสองซื้อเสร็จปุ๊บต้องดูอะไรบ้างแล้วเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง No Name และคาบานาน่าแล้วก็ TikTok No Name ด้วยนะครับตอนนี้อู่คุณเนมนะเปิดบริการเรียบร้อยแล้วนะครับเรารับดูแลรถนะครับรถยุโรปรับดูแล restore ภายในนะครับมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับรถที่เราขายบ่อยๆเนี่ย inbox เข้ามาหาช่อง No Name ได้เลยนะครับเพื่อ booking ก่อนนะครับตอนนี้ garage เรายังไม่เสร็จนะครับแต่เดี๋ยวเราดูแลให้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูครับ วันนี้ครับ มีลูกค้านะครับ ซื้อรถจาก ที่อื่นนะเพิ่งซื้อรถเลยนะครับเขาบอกว่าผมป้ายยาเขานะ ก็เลยมาให้รถเอารถเรามาเช็คนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง เบื้องต้นนี่สตาร์ทนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงอย่างแรกก่อน ได้ยินเสียง ลูกรอกนะพี่เนาะ พี่ได้ยินเสียงอะ เนี่ยลูกรอกครับอาการลูกรอกมาอย่างแรกก่อนเดี๋ยวจะให้ช่างเขาลองขับดูแล้วลองเช็คดูนะครับ เสียงลูกรอกเขาบอกว่ามีอาการลูกรอกอย่างแรกนะครับเนี่ย แล้วก็ถอยหลังจะมีอาการสั่น
เครื่องเดินสุด
ใช่เครื่องเดินสะดุดเนี่ย พี่เห็นไหม
เครื่องเดินไม่นิ่ง
ใช่เพราะเหยียบปุ๊บอะ ปกติถ้าเหยียบปุ๊บรุ่นนี้ครับถ้าเหยียบปุ๊บมันจะพุ่งเลย อันนี้ก็จะมีอาการบื้อๆนิดนึงสั่นๆนิดนึงก่อนออก
ถ้าเครื่องเดินไม่นิ่งถอยยังไงก็ ครับ
เดี๋ยวจะลองให้เช็คดู
เดี๋ยวขับดูครับ การนี้ก็อันดับแรกก็จะเป็นพวกลูกรอกตั้งสายพานนะครับ
เมื่อกี้เสียงดัง
ครับผมอันดับที่สองนี่ดูจากคราบน้ำมันนะครับ ถ้ารั่วออกมาอย่างนี้ได้แสดงว่ามันก็รั่วเข้าไปในหัวเทียนได้
อ๋อเนี่ย
มันจะเข้าไปตามร่องปีกผีเสื้อก็สกปรกมันเลยทำให้เวลาถอยหลังแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันสั่น พอพวกนี้ล้างเก็บระบบล้างสะอาดก็
มันก็จะพุ่งเพราะตอนนี้อาการเหยียบมาแล้วมันไม่พุ่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเหยียบครึ่งเท้าก็ไม่ไป
เหยียบแล้วแบบ บื้อๆอย่างหนึ่งมีคราบ
เนี่ยละเว้นไม่ได้เลย
เหมือนมีคราบน้ำไอ้น้ำทองแดงตรงนี้ ต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่งมีคราบน้ำมันนะครับเนี่ย
อาจจะต้องถอดกิฟตรงนี้ครับพี่แล้วเปลี่ยนโอลิงข้างใน
โอเค
เพราะผมคิดว่ามันน่าจะแลบอะเพราะถ้าไม่มันไม่แลบมันจะไม่มีสี น้ำสนิมหล่นมา
เป็นวิทยาทานนึงคือเมื่อกี้ลองอีกคันหนึ่งที่ลองทำเครื่องแล้วเป็นไงพี่พุ่ง
อ๋อ มัน คนละเรื่องเลยครับคนละเรื่องเลยพอดีไม่เคยขับ BM เออพอมาขับเสร็จแบบไอเรานึกว่าไอเนี้ยธรรมดาเออพอไปลองของจริงแล้วแบบเออเรา
เมื่อกี้มัน4สูบด้วยเนาะอันนี้6 สูบ
อืมอืมครับ
ไม่จริงๆผมว่าถ้าสมบูรณ์อ่ะมันขับดี
อืมครับ
คือตามปกติของ nature ของตัวเนี้ยเหยียบปุ๊บอ่ะมันพุ่งเลยพี่แต่อาจจะพุ่งสู้330ไม่ได้
อืม โอเค
แต่ก็คืออันเนี้ยอาจจะต้องผมว่าอย่างที่บอกอย่างที่ช่างบอกต้องแก้พวกระบบน้ำมัน
ครับ
คือเหยียบครึ่งคันเร่งมันถึงเพิ่งถึงออกอะพี่อันนั้นเหยียบนี่ที่ออกเลยเห็นปะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อย่างแรกเช็คหัวเทียนก่อนนะครับ โอ้เขาใช้4เขี้ยวนะแต่ไม่มีเขี้ยวเหลือเลยนะครับดูเองนี่ ดูเขี้ยวง่ายๆเขี้ยวหมดแล้ว เนี่ยเขาเอาอันแรกมาให้ดูนะครับเนี่ยเขี้ยวหมดแล้วนะครับ มันยังร้อนอยู่ นี่แสดงว่าหมดสภาพแล้ว นี่เขาใช้4เขี้ยวแล้วนะ เพราะตอนนี้คือที่เช็คคือลูกสูบทำงานไม่ครบสูบนะพี่เนาะ
ใช่ครับหัวเทียนมันไม่มีเขี้ยวจุดประกายไฟ
แล้วเวลาถอยหลังพอ ถอยหลังมันสั่นนะครับเครื่องดับหน้าวินิจฉัยน่าจะเกิดจาก
เครื่องเดินสะดุด
เครื่องเดินสะดุดเลยเปิดฝาวาล์วมาแล้วนะครับคันนี้จริงๆเจ้าของก่อนหน้านี้เขาถือว่า เปลี่ยนน้ำมัน synthetic นะเปลี่ยนน้ำมันดีมานะครับมันก็ สีก็เลยเป็นแบบนี้นะถือว่าสีสวยนะครับไม่ค่อยมีคราบแต่ไอที่มีคราบเนี่ยคือเขาใช้เกินระยะนะครับที่ฝา นะแต่นี้ก็ถือว่าโอเค แต่มีน้ำมันรั่วออกมาข้างๆนะครับ เนี่ยรั่วตามขอบตรงนี้ พอเราลื้อมานะครับ ก็จะเริ่มเจอเรื่อยๆนะครับนี่ท่อระบายท่อนี้นะครับเนี่ยข้างในมันแตกข้างในมีรอยน้ำเนี่ยนะอันนี้เป็นไอนะไอน้ำมันเครื่องนะครับท่อหายใจตรงนี้ก็รั่วนะครับ
แต่ข้างใน
คือ จะเปิดมาแบบนี้นะถ้าเจออะไรที่รั่วเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าแรง2ต่อเพราะยังไงก็ต้องรื้อตรงนี้อยู่ดีตอนนี้กำลังจะรื้อเพื่อจะเปลี่ยนลูกรอกนะครับ3ชิ้นหน้าเครื่อง สาเหตุที่เมื่อกี้ดังนะครับก็คือตัวนี้ลูกรอกนะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาหมุนให้ดู มันจะหมุนๆแล้วมันจะมีเสียงนะครับ มีเสียงเนี่ยจริงๆลูกรอกมี3ตัว1ตัว2ตัว3ตัวนะครับจริงๆเขาแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนทั้งตัวตั้งลูกรอกตัวนี้ด้วยเพราะไม่งั้นก็จะโดน2รอบ เพราะเคยคันที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาเปลี่ยนลูกรอกตรงนี้อยู่ดี
ใช่ ดัง เปลี่ยนตัวตั้ง
แล้วก็ท่อ ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ที่วิ่งไม่ออกเพราะในลิ้นมันสกปรกมากจริงๆถ้าเห็นในไกลๆมันมีคราบเนาะ นะครับเดี๋ยวเขาจะต้องล้างออกหมดนะไม่งั้นมันจะ เนี่ยพวกนี้คราบข้างในดำๆนะครับเนี่ย จะเห็นนะคราบดำๆอันนี้ลูกรอกหน้าเครื่องนะมีทั้งหมด3ตัวนะครับนี่เปรียบเทียบตัวใหม่กับตัวเก่านะคือเราไม่เปลี่ยนแค่ลูกรอกหน้าเครื่องเราเปลี่ยนทั้งลูกเลยนะครับ ใช่ไหมครับพี่อันนี้เปลี่ยนไปตัวหนึ่ง
ใช่ครับเปลี่ยนตัวตั้งด้วยเลย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องมาเสีย2รอบอีกเพราะเราเคยเจอมาหลายรอบแล้ว
ครับผม
ตัวละประมาณพันกว่าบาทนะครับต้องแล้วแต่ตัวต้องมาวัดกันเพราะแต่ละเครื่อง มันมีตัวยึดสั้นยึดยาวอีกมันไม่เหมือนกัน นี่กำลังล้างโมดูลอากาศนะครับ นี่คือน้ำมันสีน้ำมันก่อนนะ คุณดูน้ำมันที่ล้างเนี่ยคุณดูความสะอาด คุณดูคราบตะกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างลิ้นปีกผีเสื้อ พวกนี้นะครับ มันจะมีคราบดำๆขอบเนี่ย พวกนี้ทำให้รถมัน พวกนี้มันเปิดไม่ดีเท่าที่ควรนะปีกผีเสื้อนะครับ จริงๆควรต้องล้างประมาณทุกกี่โลพี่
แล้วแต่พี่ถ้ามันอยู่ที่หัวเทียนอยู่ที่อะไรด้วยพี่ถ้าเครื่องมันเดินสะดุด
ที่อยู่ถ้าเครื่องเดินสะดุดเนี่ย
ถ้ารอบเครื่อง
ก็ต้องล้างทั้งระบบเลยเนาะ
ใช่ครับ มันจะล้างยาก
ดูสี ใสนะครับคุณดูสีข้างล่างเนี่ยดำปิดปีเลยเนี่ย อันนี้เป็นโมดูลนะครับ ตอนนี้รถซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ที่เราจัดการไปนะจากอาการที่มีน้ำมันนะครับแล้วก็เดินไม่เต็มสูบนะ เราเปลี่ยนยางฝาวาล์วนะครับเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วก็ลูกรอก หน้าเครื่องนะครับ3ตัวเลยนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับตอนแรกดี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 นะแล้วก็มีการ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนสายพานนะครับแล้วก็เช็คระบบต่างๆนะจริงๆเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นตอนสงกรานต์นะครับจริงๆเราเจออีกหลายจุดนะครับแล้วก็มีท่อหายใจ นะครับ นะแล้วก็ท่อ ID นี้ตัวนี้ที่เปลี่ยนนะครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบ 20,000 นะครับ จริงๆมีอะไรอีกหลายอย่างที่รอลูกค้าเนื่องจากว่าตอนนี้มันสงกรานต์มันไม่มีอะไรเปลี่ยนให้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองดูนะครับแต่ผมลองดูแล้วเนี่ยเหยียบต่างเลยนะครับ จริงๆเครื่องสมบูรณ์เนี่ยเหยียบปุ๊บล้อต้องฟรีนะ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองดูนะครับเดี๋ยวลองขอ ช่วย feedback หน่อยว่าก่อน before after เป็นไงนะพี่นะ
ได้ครับได้
ลองเลยครับ
อ๋อ
มันต้องพุ่งอย่างนี้พี่ พุ่งไหม
พุ่งพุ่งพุ่งว่า
เห็นพุ่งกว่าเดิมไหม
โอ้โหไม่ตอนแรกผมก็นึกว่า character BM ถ้ามันเก่าแล้วนะ มันเป็นอย่างที่ผมเอามาเออเพราะผมไม่เคยจับ
แต่ตอนนี้รู้สึกอ่ะพี่ต้องเหยียบสุดเลยล้อมันจะฟรีด้วย
เออ
เห็นใช่ไหมว่ามันพุ่งมาก
ใช่ใช่
ตรงไปก่อนครับตรงไปวนเดี๋ยววนข้างหน้าก็ได้
ครับ อืม
ชัดเจนไหมพี่
ชัดเจนต่างต่างครับเพราะว่าตอนแรกอะผมก็นึกว่าแบบ มีปัญหาเรื่องไอ้แค่คันชักไอ้เขาเรียกคันเร่งคันเร่ง
คันเร่งนี่คันเร่งก็ปกตินะคันเร่งเมื่อวานอ่ะตอนเหยียบอ่ะเหยียบครึ่งหนึ่งมันไม่มาแต่นี่เหยียบแป๊บเดียวมาเลย
อ่าครับ อืม
คือจริงๆคันเร่งไม่ได้ผิดปกติพี่ผมว่าระบบเครื่องน้ำมันมันไม่โฟลว์แล้วก็มันไม่เต็มสูบอ่ะ
ครับ ก็แต่ว่าจริงๆแล้วซื้อรถแบบเนี้ยอันนั้นน่ะผมเหมือนกับซื้อสภาพมาแล้วกัน
คืองี้พี่เอาเราพูดเป็นกลางๆเนาะซื้อรถมันก็ต้องมีสภาพแบบคือมันก็ต้องทำแหละไม่มีที่ไหน
ครับ
perfect หรอก
อืมครับ
เนาะผมว่าอย่างนั้นมากกว่าก็คือเราก็ต้อง
ทำใจ ใช่ใช่ใช่
เอามาทำต่อแหละแต่แค่ถ้าเป็นผมก็จะทำแบบนี้เพราะ
ใช่
อาจจะเคยเล่นรถนี้บ่อยๆก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่ต้องทำอะไรบ้าง
อืมครับ
โอเคครับ ได้เห็นวิธีการเนอะว่าสมมติรถลูกค้าเข้ามานะครับ ต้องบอกก่อนรถมือสองก็คือรถมือสองนะครับ ต่อให้ซื้อที่ไหนเนี่ย ต่อให้ซื้อที่เราดูแลแล้วนะครับ มันก็อาจจะมี defect ขึ้นมาได้นะครับ วันนี้ลูกค้าผม happy นะ ลูกค้าซื้อรถมานะครับเขาก็ไม่รู้หรอกว่ารถอ่ะสมบูรณ์เป็นยังไง พอมาลองรถที่สมบูรณ์กว่านะครับ เห็นชัดเจนเลย แล้วพอซ่อมเสร็จมาดูรถตัวเองนะครับ ก็รู้เลยว่าจริงๆ รถสมบูรณ์นะครับดีมากอยู่แล้วนะครับ ใครอยากให้เราซ่อมดูแลรถนะครับ หรืออยากซื้อขายรถ อย่างน้อยดูที่ผมก็ซื้อที่ผมหน่อยนะ <laughs> add ไลน์มาที่ @knowname นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ตามนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย